เดี๋ยวเราเตรียมตัวบุกกันแล้วนะครับ ที่เห็นข้างหน้าคือป่าล้วนๆ
ไอ้นี่ผมว่าบอกว่าผมไปเจอไอ้ที่ไอ้ไอ้วัดทองไอ้ชาม
เอาวันนี้ทุกคนพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับโทษทีให้รอ
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่ม มามามาไป
ไป
ไป
ไปกัน
ไปโกมินไปเร็ว
ไปครับตอนนี้ครบแล้วครับผม
ห้องเดิมเลย นนท์เปิดทางก่อน
ฮะ โอ้โหขาไม่ดีให้เปิดทาง
ไม่มีไม้ดีๆที่ใช้ได้เลยนนท์เขามีนนท์เขามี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 บทเขามีบทดี
นี่ไงได้แล้ว
มุดต้องมุดลง
เดี๋ยวจะมุดตรงไหน
นี่มุดตรงนี้
หาทางดีๆเดินดีไหม
มันมีแค่นี้แหละตรงนั้นมันก็ตันหมดแล้ว
ตรงนี้ดีกว่าโล่ง
ไปได้
ไปตรงไหนโล่งไป
ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่ง
ไม้เดิมไม้เดิมพี่
ตะเขียวกัน
ตรงนี้โล่งครับตรงนี้โอเคโอเคช่องนี้เลยช่องนี้เลย
มาเขียวโอเคตรงนี้เลย
ขออนุญาตนะ อายกมือขออนุญาตก่อนนะ
อ่า
ครับ
ขออนุญาตก่อนนะครับ
ตัวขนาด
นะครับ
จำได้ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
เราสมาชิกทั้งเรา
อุ้มกระเตงกันไปเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็ทำการเปิดทางกันเข้าไปนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับผม
ไป พาเข้าวัดบันไดนาคจำได้
อันนี้ก็เป็นน้องแชมป์นะ นี่ให้เมดนำเข้าไปนะตอนนี้ <laughs> ต้องมอดกันอย่างเงี้ย ก็โอเคครับผม ถามว่า unseen ไหมก็เออเฮ้อเออเฮ้อ <laughs> ก้มต่ำเลยฟังเพลงนี้เลยก้มต่ำ
ตรงนี้ก้มต่ำหน่อย
<laughs>
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมาชิกตัวน้อยแล้วครับ
อ่าโอเคโอเค
นี่คือความยากลำบากของการเข้าวัดวัดใต้นะ โอ้ทำให้ผมนึกถึงสมัยที่ไปเที่ยววัดพญาสุเรนเลยรกขนาดนี้เลย
สายย่อสายย่อ
ยอด มามามาเดินมารอดรอดรอดนี่รอดรอดต้นนี้รอดต้นนี้มา อาอาเดินเอาข้าลูกอามาเดิน
นนจับน้องมันนน
เอาไปเลย
เดินได้ไหมครับ
ไหวไหมลูก
เดินได้ไหม
ดูครับสภาพทั่วไปบริเวณวัดนี้ อืม ไม่มีคำบรรยายครับ
อีกพักใหญ่
อีกพักหนึ่ง โอ้ยจะทันเวลาไม่รู้ <laughs> เข้าไม่ได้เลย
โอ้ยนี่ขนาดน้ำมาไม่ได้เลยเนี่ย
ถ้าผมมาเที่ยวแล้วพี่
ครับพี่
เหรอ
มาน้ำมาไม่เข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
พี่ตั้มบอกว่าที่นี่ unseen ก็ unseen จริงๆแหละ unseen ที่ไม่ได้เลยนะป่า นี่ก็เป็นเหล่าสมาชิกนะที่เรามาเที่ยวด้วยนะ เลยครับลุยเลยครับ <laughs>
ใครใครมาเจอเนี่ย
อ่ะโอเคครับหลักฐานแรกนะเราเจอแล้ว เจออิฐ <laughs>
เอาละมาละ มาละมีทายาทละ
โอเค ตอนนี้ครับ กลุ่มของเราก็เข้ามาถึงแล้วนะ วัดใต้นะ นี่
โอ้เนี่ยเจดี
ซากพระพุทธรูปนะครับผม เป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ
หินทรายป่ะ หินชนวน เฮ้ยลายอยู่ด้านหน้า
ลายอยู่ฝั่งลายอยู่นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใบเสมานะครับผม ใบเสมานี่สามารถกำหนดอายุของวัดแห่งนี้ได้นะ
ลายออกลายออกลายออก
เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ
เทพ
น่าจะอายุอย่างกลางลงมาถึงปลาย
เอวคลอดเลยอนนท์ถือว่า
น่าจะปลายว่ะเฮ้ย
มี
เอ่อเทพพนมใช่ไหมครับแต่ว่าฝนจนสึกไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นหินทรายแดงนะ
ใช่ ใช่น่าจะปลาย
อยุธยาปลาย
แล้วก็จากตรงหัวตรงนั้นน่ะมีเส้นวิ่งขึ้นไปแต่มันน่าเส้นมันน่าจะลบละ
โอ้โหปลายจ๋าเลย
เออนะเส้นเส้นหายละ
อยู่นี่
หน่อยๆเนี่ย
ตัวนะ
กินโดนอะไรลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ วี สายใช่ไหม เอาไม่ใช่
ยาสิยา
ไม่ใช่
เราไม่โยง
ก็มียิ้มหน่อย
มันถูกฝนจนหายนะ
หนึ่งสองโอ้ยิ้มน่ารักเลยยิ้มนะ
มันมันผิดธรรมชาติที่ว่ามันจะหายไปเองแล้วมันสึกไปขนาดนี้
เออ
พี่ออสถ่ายให้มั่ง
ไหน
เฮ้ย
มันเรียบเลย
ได้
สวยว่ะ
พี่หนุ่มถ่ายพี่หนุ่มพี่หนุ่มถ่าย
อยุธยาปลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่หนุ่มด้วยกัน
ไม่ใช่นะ
อะไรนะพี่
มันมีด้านไหนลงคลองลงแม่น้ำมันมั้ง
เป็นลายวัด
พี่พี่หนุ่มจะลงเหรอ
ไม่ใช่ดูทิศไง
แบบเหมือนวัดโปรดสัตว์อะซึ่งมันต่อเนื่องกันมา
ฝั่งคลองถนนคลองบ้านถนนเนี่ยใน
ผมว่ายังไงแม่ง
แซวแซว
รีสอร์ท
พวกนี้ก็น่าจะมีอายุเท่า
คลองเลยนะ
คลองบ้านถนน
กันเท่ากันนะ วัดเนี้ยวัดเนี้
ของบ้านขนอน
เนี่ย
ยกับขนอน
ไง
เนี่ยเนี่ยเห็นรีสอร์ทไหมนั่นน่ะ
โปรดสัตว์อะ
ใช่ของบ้านขนอน
เหมือนกันเด้เลยอะ
ขนาน
อ๋อ
คือแบบ
ก็รีสอร์ทนะครับ
กำหนดหน้าวัดได้เลยใช่ไหม
สนุก
ใช่
มันไปออกคลองสวนพลูอ่ะ
ไหมเนี่ย ฮะ
มันเหมือนกัน
สไลเด
ใช่ใช่
มากอะครับ
อร์เหรอ
ที่เป็นทางลัดออกตรงนู้นใช่ไหม
ก็จะอยู่ในช่วงของอยุธยา
มันหนามแล้วลูก
ที่พม่า
ตอนกลาง
ระวัง
ไปเจอทัพพญา
ถึงอยุธยาตอนปลายนะครับผม
ทัพพยา
เพชรบุรีอ่ะ
วัดแห่งนี้นะ
พญาเพชร
เฮ้ย
ใช่ครับ
เราเรา
ใหม่เข้ามาเอ้ยเมดเข้ามานานยัง
เข้ามา
สองรอบเขามาสองรอบที่สามแล้วนะ
เหรอ
รอบแรกมากับมากับเออัศวนนท์
ใคร ใครชี้
รอบสองมากับพี่ตั้มสองคน
ใครใครใครชี้เป้าอ่ะ
ชี้เป้านี่ไงพวกไอโจพวกนั้นแหละไอกระโจ
ตอนแรกพี่นึกว่าวัดวัดอยู่ตรงตรงเออเลยไปนี้ไป
คือเข้าเข้ากันมาหลายปีแล้วครับ
อ๋อ
พี่เอกเพิ่งเข้ามาครั้งแรกใช่ไหม
เนี่ย
ไปดูแนวกำแพงกันไหมไปฝั่งนู้นนะไป
พี่ปินเอาไปไหนอะลูก
ตรงนั้นน่ะเรียบแบบเรียบทำเรียบร้อยมากเลย
แนวกำแพงสวยมากไปดู unseen
เอาที่ก่อนเอาไปลง
เฮ้ย
เลยแหละไปเดินไปดูหน่อยข้างๆ
เดี๋ยวโดน หาอาเขา
สนไหม
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแนวกำแพงของอาคารนะ อาจจะเป็นโคกโบสถ์อาจจะเป็นโคกวิหารก็ได้นะ อันนี้เราก็สันนิษฐานเอาไว้ก่อน
ต้องลงทางโน้นต้องลงทางทางนนท์อ่ะ
ถ้าจะหันออก
ฐานฐานตัวนี้แหละ
เลยไปที่ไปคนละไปใช่ไหมเออเออ ฝั่งฝั่งไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามทาง
วันนี้ก็สมาชิกของเราก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
อ๋อ นึกออกแล้ว ไอ้ตรงที่เราจะไป ไปทางวัดแสนชัยมงคลทางนั้นป่ะ
ตรงนี้เลย ตรงเนี้ย ไปเส้นนี้เลยไม่ถึงวัดใหญ่
เส้นบางปะอินเนี่ยนะ
เส้นนี้เลยเนี่ยเลยไป
ตรงตรงนั้นน่ะความกว้างไม่ต่างจากแม่น้ำ
เกือบกิโลเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ลองหลับตานึกภาพวัดตะเวท
นี่ก็ต่างทางนู้น
จากท่าน้ำไปถึงโบสถ์วัดตะเวทไกลไหม
อืม
ผมว่าพอๆกันเลยพอกัน
มีคลองที่สาบสูญหรือเปล่า
ผมว่าพอๆกัน
อันนี้เป็นโบราณวัตถุที่เราค้นพบมาใน
หรือก็ความจริงอ่ะ มันยาว แต่ก็คืออาจจะแบบว่าทิศไปทิศ
ใช่ใช่ผมคิดว่าด้านหน้าทางนี้
ในวัดอ่าวัดใต้นะครับผม
ริมคลอง แล้วด้านหน้าเนี่ยทิศริมคลอง
ตรงนี้ก็สันนิษฐานว่าบริเวณตรงนี้คือฐานชุกชีนะ เป็นไปได้ครับ
สลับฟันปลา
โอเคครับ ผมว่าตรงนี้คือฐานชุกชีพระนะครับเนี่ย เพราะว่าตรงนี้บริเวณนี้ถูกขุดนะ
เดี๋ยวสิ
ก็จะมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปหินทรายนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีอ่าใบเสมานะ ซึ่งไปตรงกับวัดทำเลไทยเหมือนกันมากเลยครับ คล้ายลักษณะลวดลายคล้ายกับวัดทำเลไทยที่กรุงเก่าเนี่ยแหละครับ ก็เยื้องๆกันไม่ไม่ไกลนะ
ตรงนั้น ตรงนั้นอาจจะเป็นแบบเป็นลานวัดกว้างๆอาจจะมีทางเดินแล้วอาจจะมีอาคาร
ก็มีชิ้นส่วนพระพุทธรูปนะ แล้วก็มีใบเสมาที่แตกหักนะครับผม
เพราะว่าตรงนู้นอ่ะดูถ้าถ้าเกิดมองตรง ตรงนั้นอ่ะ มันมี
แวกแวกหน่อยแวกหน่อย
ใช่
เอาโกมินว่าไงโกมิน ทำอะไรครับ
นักโบราณ
Google Map ช่วยได้โอเค
เออ อ่ะลองดู Google Map เจอไหม
อ่าตำแหน่งที่เราอยู่
อ่ะนั่ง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 พื้นนี่นั่งพื้นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเตือนนั่นให้
เนี่ยมันอยู่ใกล้คลองมากกว่านะ
อืม
มันอยู่ใกล้คลองมากกว่า เพราะว่าแม่น้ำดูดิมันลึกมากเลยนะ
นี่เขารู้เรื่องแล้วไง
เนี่ยแม่น้ำเข้ามาไกลมากเลยอ่ะ
เข้ามาไกล
มันมีวัดตรง
ลุกป่ะ
แม่น้ำอยู่แล้ว อย่างเช่นวัดโปรดสัตว์อย่างเงี้ยอ่าวัดโปรดสัตว์วัดกลางก็อาจจะใช่
วัดโปรดสัตว์ วัดโปรดสัตว์ วัดกลาง
วัดทองบ่อ
ใช่วัดทองอ่า
ตรงนี้แต่เนี่ย วัดใต้มันลึกเข้ามา
ใช่
แต่มันหันหน้าหาคลองนี่นี่นี่คือคลอง แนวคลองวัดขนอน
นี่แหละ งั้นหันหน้าทางนี้แหละถูกแล้ว
ใช่ครับ หันหน้าไปทางนี้
แล้วนี่คือหลังหลังโบสถ์
ทีนี้คลอง อ๋อคลองอยู่ทิศเหนือ พระหันหน้าทางทิศเหนือ คติแบบนี้มันใช้ได้ไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วใช้ได้
ใช้ได้ใช่ป่ะอ่าโอ
ใช้ได้ใช้ได้
ทางตามเข้ามันออกนะ
เค
อ๋อเห็นแล้วครับ ยิ้มออกมาแล้ว เอาเหนื่อยเลยวิ่ง <laughs> ออกมา ครับ ตอนนี้ก็เดินทางออกกันมาจากอ่าวัด วัดใต้นะครับผม ตอนนี้ก็ผมจะต้องเดินทางกลับลพบุรีแล้วถึงเวลาแล้วนะครับผม เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะ จะต้องไปทันรถไฟ ก็ฝากกดติดตามช่องตามรอยวัดเก่าลุ่มน้ำลพบุรีนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่